ครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันที่บทที่สองนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์พิเศษครับที่นักเรียนได้ปิดโรงเรียนไปนะครับด้วยเหตุพิเศษก็คือโรคระบาดนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ นักเรียนก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้ติดเชื้อ นะครับ ก็เอาเลยนะครับ เรามาพบกันนะครับ บทที่สอง เรื่องโปรแกรมแสนสนุกนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับ เบื้องต้นนะครับ โดยที่นักเรียนจะต้องเปิด หนังสือไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับ ก็คือหนังสือเรียนนะครับ หนังสือเรียน ในบทที่สองนะครับ นักเรียนก็หยิบหนังสือขึ้นมาเปิดเลยนะครับ เราก็ไปดูกันนะครับ บทที่สองเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ หน้านี้นะครับ นักเรียนจะต้องเปิดไปที่หน้าที่ สิบเจ็ด นะครับ สำรวจความรู้ก่อนเรียนนะครับ ข้อที่หนึ่ง ส่วนใดคือแถบเมนูครับ นักเรียนลองดูครับ ส่วนใดคือแถบเมนู นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นคำว่า File นะครับ Edit Format นะครับ View Help นะครับ ตรงนี้จะเป็นเมนูนะครับ จะเป็น แถบของเครื่องมือช่วยนะครับ ในการทำงานเกี่ยวกับโปรแกรม นะครับ โปรแกรมนี้เรียกว่าโปรแกรม Notepad นะครับ โปรแกรม Notepad ก็คือสามารถที่จะพิมพ์งาน นะครับ เป็นตัวอักษรนะครับ และก็ตัวเลขนะครับ ไม่สามารถใส่ แทรกรูปภาพได้นะครับ เป็นโปรแกรมโน้ตนะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้เดี๋ยวนักเรียนเปิดเรียนปกติ นักเรียนก็จะได้ใช้นะครับ ได้ฝึกใช้ ตอนนี้ไม่ต้อง ซีเรียสนะครับ ได้เรียนแน่นอนนะครับ เราเรียนรู้เบื้องต้นนะครับ กับหนังสือไปก่อนนะครับ ข้อที่สองนะครับ ถ้าต้องการบันทึกไฟล์ต้องทำอย่างไรนะครับ ถ้าต้องการบันทึกไฟล์ต้องทำอย่างไร วิธีการนะครับก็มาที่ไฟล์นะครับครูจะลองมาที่โปรแกรมนะครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วิธีการที่เราจะ ทำการ บันทึกนะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์โปรแกรมตัวนี้นะครับเดี๋ยวครูขยายแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟล์นะครับ save as นะครับ save as เห็นไหมครับ เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยว่า เด็กชายนะครับ เด็กชายก็ เด็กชายเก่งก็ได้ครับ เด็กชายเก่งนะครับ แล้วก็ไปเลือก นะครับ ว่าที่เราจะ บันทึกไว้ที่ใดนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ เป็นเบื้องต้น นะครับ ทีนี้นะครับ ข้อที่สามเขาบอกว่าถ้าต้องการย้ายไอคอนนะครับ บนเดสก์ท็อป จากมุมซ้ายอ่าขออภัยครับ บนเดสก์ท็อปจากมุมบนซ้ายไปอยู่มุม ล่างขวาต้องทำอย่างไรนะครับ วิธีการเราก็ไม่ยากครับนักเรียน นะครับ เช่น คุณครูจะย้ายนะครับเช่นโปรแกรมนี้นะครับโปรแกรม แมว Cat ตัวเนี้ย ครูจะย้ายจากซ้ายนะครับครูก็จับเมาส์นะครับคลิกเมาส์ นะคลิกซ้ายนะครับคลิกค้างเอาไว้ที่รูปไอคอนแล้วครูก็จับลากไปนะครับแล้วก็วาง นะครับจับลงมาแล้วก็วาง แล้วก็วางอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับนักเรียนพอจะทราบเข้าใจเนาะ เดี๋ยวเปิดเรียนปกติเราค่อยฝึกกันนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับรู้จักโปรแกรม Scratch นะครับข้อที่สองรู้จักการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น นะครับเราต้องเรียนสองเรื่องนี้นะครับ ก็คือเรียนพื้นฐานนะครับยังยังไม่ได้ปฏิบัตินะครับเรียนรู้ก่อนนะครับ นักเรียนเปิดหน้าที่สิบแปดนะครับหน้าที่สิบแปดพร้อมครูนะครับ ห้าสิบแปดบอกว่าภาพในจินตนาการของโป้งและก้อยนะครับนักเรียนลองดูครับว่าเขากำลังทำอะไรกันนะครับกำลังทำอะไรกัน ก็จะมีอะไรครับอิ่มแต่งตัวเป็นตัวละครกำลังทำการแสดง อยู่บนเวทีนะครับดูมีโป้งและก้อยมีคุณพ่อคุณแม่นะครับกำลังดู เขากำลังคิดนะครับในจินตนาการกำลังคิดว่าเอ๊ะจะให้อิ่มเนี่ยทำงานยังไงให้เขาเข้าใจเรา นะครับเขาเป็นหุ่นยนต์นะครับตัวนี้เขาเป็นหุ่นยนต์ นะครับเขาก็ต้องมีวิธีคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้หุ่นยนต์ตัวนี้ทำงานตามที่เราสั่งได้ นะครับ นักเรียนเปิดหน้าถัดไปนะครับ อันนี้คือภาพสถานการณ์จริงนะครับ ขยายแป๊บหนึ่งนะครับ ภาพสถานการณ์จริงเห็นไหมครับ อิ่มจะอยู่บนโต๊ะนะครับก็จะมีโป้งกับก้อยที่อยู่บนพื้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คือยืนดูว่ากำลังคิดว่าเอ๊ะลูกสองคนเนี่ยจะทำยังไงนะครับวิธีคิดอย่างไร นะครับที่จะให้หุ่นยนต์ตัวนี้ทำงานตามที่เราสั่งได้ นะครับมาดูบทสนทนากันครับบทสนทนากันนะครูขยายก่อนเนาะ อิ่มกำลังทำอะไรนะนะครับ พวกเราเขียนโปรแกรมให้อิ่มรำวงมาตรฐานครับ พวกเราใช้บัตรคำสั่งค่ะดูซิต้องใช้บัตรเยอะมากเห็นไหมครับ ก็เหมือนกับที่เรา เขียนคำบอกนะครับเขียนคำบอกให้ไปยื่นให้แต่ละคนว่าจะให้ทำอะไรนะครับเช่นเขียนใบหนึ่งที่ว่าแถวตรงนะครับได้รับบัตรคำสั่งมาเราก็ยืนแถวตรง ถ้ามีคนมายื่นบัตรคำสั่งให้เราว่า ซ้ายหันนะครับเราได้รับบัตร คำสั่งว่าซ้ายหันเราก็ต้องการซ้ายหันนะครับเมื่อได้รับบัตรคำสั่งถ้าเราได้รับยื่นบัตรคำสั่งว่าขวาหันเราก็ทำตามคำสั่งว่าขวาหันอันนี้เรียกเรียกว่า ตัวอย่างบัตรคำสั่งนะครับบัตรคำสั่ง ดูหน้าถัดไปหน้าที่ยี่สิบครับหน้าที่ยี่สิบ บัตรคำสั่งจำนวนมากเห็นไหมครับ อันนี้คือบัตรคำสั่งมีสีชมพู สีเขียว สีส้มนะครับ แล้วก็สีอื่นๆ นี่เรียกว่าบัตรคำสั่ง นะครับ จะเป็นการคิดค้นวิธี นะครับทำบัตรคำสั่งเพื่อจะให้อิ่มทำงาน นะครับ โดยที่ได้รับบัตรคำสั่งจากเรานะครับ เขาก็จะทำงานตามคำสั่งจากที่เรายื่นให้ นะครับ มาดูบทสนทนากันนะครับ พ่อบอกว่าลูกมีความพยายามดีมาก และมีความคิดสร้างสรรค์ด้วย ก้อยบอกว่าเวลาคุณพ่อให้อิ่มไถนาและทำงานอื่นๆ คุณพ่อเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งใช่ไหมคะ พ่อบอกว่าพ่อไม่ได้ใช้บัตรคำสั่งในการเขียนโปรแกรม แต่พ่อใช้คอมพิวเตอร์ เครื่องมือสำหรับเขียนโปรแกรมมีอยู่มากมาย แต่หลักการพื้นฐานนั้นคล้ายกันหมด โป้งเลยบอกว่า นั่นคือการสั่งงานอย่างชัดเจน และเป็นลำดับขั้นตอนใช่ไหมครับ พ่อว่าใช่แล้ว พ่อจะแนะนำให้รู้จักโปรแกรม Scratch นะครับ นี่คือ Scratch นะครับ ซึ่งใช้สำหรับการเขียนโปรแกรมแบบง่ายๆ ก้อยบอกว่า Scratch หน้าตาเป็นอย่างไรคะ อ่า นักเรียนเปิดหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมานะครับ นี่ครับ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนมองเห็นไหมครับ อ่า เกร็ดน่ารู้ครับ ผู้สร้าง Scratch นะครับ Scratch เป็นโปรแกรมที่พัฒนา โดยนักวิจัยที่มหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที เพื่อฝึกทักษะความคิดเป็นขั้นตอน ความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการเล่าเรื่อง โดยการควบคุมภาพเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นพื้นฐานในการพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมที่มีความซับซ้อน ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นรูปสัญลักษณ์ Scratch ก็คือรูปแมวตัวนี้นะครับ ที่มีสีส้ม แมวตัวนี้สีส้ม สีแสดนะครับ นักเรียนมองเห็นนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่า Scratch เป็นโปรแกรมอะไรครับ เป็นโปรแกรมที่ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ผ่านการเล่าเรื่อง นะครับด้วยการควบคุมภาพเคลื่อนไหว นะครับ เขียนโปรแกรมที่ มีความซับซ้อนมากขึ้น โดยการที่จะสั่งให้ หุ่นยนต์ที่อยู่ในโปรแกรมเราเนี่ยทำงานตามคำสั่งเรา นะครับ มาดูรู้จักหน้าตากันครับ นักเรียนเปิดหน้าที่ ยี่สิบสอง นะครับ ที่ ยี่สิบสอง อ่า ครูขยายก่อนนะครับ นักเรียนก็เปิดหนังสือตามครูนะครับ ไม่ ไม่มีโปรแกรมก็ไม่เป็นไร เราจะมองเห็นได้ในหนังสือนะครับ หน้าที่ ยี่สิบสอง นะครับ เราศึกษาเบื้องต้นก่อนนะครับ รูปแรกนะครับที่ครูกำลังเอาเมาส์ชี้อยู่นะครับ นี่คือรูปไอคอนนะครับ หรือสัญลักษณ์ของโปรแกรมเห็นไหมครับ ไอคอนของ Scratch จะเป็นรูปแมว นะครับ นักเรียนจะได้เรียนตอนนักเรียนมาโรงเรียนตามปกตินะครับ จะได้เรียนที่ห้องแลบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ นะครับ จะใช้โปรแกรมนี้ นะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกเห็นไหมครับ เมื่อเราดับเบิลคลิก เราก็จะมาเจอกับหน้าจอแรกเห็นไหมครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวครูจะเปิดโปรแกรมจริงให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เราก็จะได้เขียนโปรแกรมได้ โดยมีเมนูตามนี้นะครับ เมนูตามนี้ นะ เราก็จะเอาเมนูมาจับมาวางมาต่อกันนะครับ จะสั่งให้แมวเดินขยับได้หมุนได้ ก็ต้องใช้โปรแกรมนี้นะครับ จะมีตามคำสั่งบัตรคำสั่ง นะครับ บัตรคำสั่งตามที่เราได้ ดูไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่โป้งกับก้อยได้ใช้บัตรคำสั่งสั่งให้อิ่มทำงาน อันนี้ก็ถือเปรียบเสมือนเป็นบัตรคำสั่งนะครับ ที่เป็นแถบสีฟ้า นะครับ สีม่วงนะครับ สีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมี บัตรคำสั่งมากมายนะครับ ที่เป็นแต่ละสีนะครับ ที่แตกต่างกันออกไป นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเปรียบเสมือนบัตรคำสั่งนะครับ ที่เรา ได้ดูนะครับ โป้งกับก้อย คิดค้นบัตรคำสั่งขึ้นมา ตัวนี้ก็เป็นบัตรคำสั่งที่จะสั่งให้ หุ่นยนต์ทำงานนะครับ เป็นโปรแกรมจำลองนะครับ มาดู ต่อไปนะครับ ในหนังสือนะครับ หน้าที่เท่าไหร่ครับนักเรียน หน้าที่ยี่สิบสองนะครับ นักเรียนเปิดไปตามครูนะครับ อ่ามาดูครับ พ่อดับเบิลคลิกที่ไอคอนของ Scratch บนเดสก์ท็อป หน้าจอแรกของ Scratch ก็ปรากฏขึ้นนะครับ หน้าตาของโปรแกรม Scratch เป็นแบบนี้ ลูกเห็นแมวที่อยู่บริเวณสีขาวไหม เห็นครับ เราสั่งให้แมวเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมคะ พ่อบอกว่าใช่แล้วแมวคือตัวละคร ของเรา ส่วนบริเวณสีขาวนั้นคือเวที องค์ประกอบอื่นๆมีดังนี้นะครับ โปรแกรม Scratch เรียกตัวละครนะครับว่า Sprite นะครับ และเรียกเวทีว่า Stage นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือตรงนี้ครับ พื้นที่สีขาวเรียกว่าอะไรครับ ตรงนี้ เวทีนะครับ Stage นะครับ ส่วนตัวละครตัวนี้จะชื่ออะไรครับ Sprite นะครับ ชื่อเล่นของมัน นะครับ จะเป็นชื่อเรียกว่า Sprite เป็นตัวละคร Sprite แปลว่าตัวละครนะครับ ในโปรแกรม Scratch นะครับ ดูต่อไปนะครับ ดูว่า ตัวนี้เขาว่าอย่างไรนะ หน้าที่ ยี่สิบสาม นะครับ นักเรียนเปิดตามครูนะครับ หน้าที่ ยี่สิบสาม อ่าเรามาเห็นแล้วครับ หน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ เมื่อเปิดมาแล้ว มันก็จะมีลูกศรนะครับ ชื่ออันแรกนะครับ ตัวละคร Sprite ก็คือตัวอะไรครับ รูปแมวตัวนี้ใช่ไหมครับอ่า มาดูตัวที่สองครับ เวที stage นะครับ ที่เขาทำ เส้นรอบวงกรอบสีแดงเอาไว้นะครับ ก็คือพื้นที่สีขาว <coughs> ขออภัยครับลูก เวที stage นะครับอ่ามาดูที่ ปุ่มธงเขียวนะครับ คือหมายถึงอะไร หมายถึงตอนที่เรา จับบัตรคำสั่งนะครับ หรือโปรแกรมฟังก์ชันนะครับ เอาไปเรียงต่อกันแล้ว เสร็จแล้วเราก็ทำการเริ่มโปรแกรม ส่วนสีแดงก็หมายถึงปุ่มหยุดนะครับ หยุดให้ตัวละครมันทำงาน หยุดทำงานนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ กลุ่มบล็อกคำสั่งหรือบัตรคำสั่งนั่นเองนะครับ ที่เราเห็นเป็นรูปสีสันเป็นบัตรคำสั่งเยอะๆนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนพื้นที่สีเขียวอขออภัยด้วยพื้นที่เขียนสคริปต์ก็คือเราสามารถเขียนนะครับคำสั่งโปรแกรมสดได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องจับบล็อกคำสั่งมาวางนะครับ คือเขียนได้เลยนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการเขียนโค้ดนะครับ หรือตัวนี้นะครับเราก็จับมาวางได้ เขียนโค้ดได้นะครับเพื่อจับตัวนี้ลากมาวางตรงนี้ได้เลยอ่าเดี๋ยวครูดูโปรแกรมนะครับ เช่นตัวนี้นะครับครูจะจับเว้นเห็นไหมครับ วางตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะลากมาได้เห็นไหมครับปุ๊บนี่ลากมาต่อได้นะครับอ่าลองดูครับเห็นครับนี่ก็จะเดินตามนะครับ เห็นไหมปุ๊บก็เดินตามนะครับ อันนี้เคลื่อนที่นะครับ move สิบ step นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างต่อไปครับ บริเวณสำหรับเลือกพื้นหลังเวทีก็มี background ให้ก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือพิกัดตำแหน่งของตัวละครว่าเราจะกำหนดให้ตัวละครยืนอยู่ตรงไหน หรือถ้าเราจับตัวละครขึ้นมานะครับ มันก็จะมีตรงนี้เห็นไหมครับ x y เห็นไหมครับ เราลากตรงไหนก็จะขึ้นตามนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขจะขึ้นตามเรานะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ background นะครับ มี background ให้นะครับ background ตรงไหนครับ นี่ครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ background มีให้เราเลือกนะครับ เช่นครูเอา background ที่เป็นสวนตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นสวนตัวนี้นะ เห็นไหมครับ background นะครับ มี background ด้วยนะ เห็นไหมครับ อ่าให้ครูเอา background ออกนะครับ ก็เลยลบออกเฉยๆนะครับ อ่า ดูต่อไปครับ บล็อกคำสั่งในกลุ่มที่เลือก เห็นไหมครับ นี่เราเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เราจะสั่งให้ตัวละคร sprite ตัวนี้ทำงานนะครับ อ่า ดูหน้าถัดไปครับ หน้าถัดไป หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะครับ หน้าที่ ยี่สิบสี่ พ่อบอกว่าบล็อกคำสั่งทำหน้าที่เหมือนกับบัตรคำสั่ง เห็นไหมครับ โปรแกรม Scratch มีคำสั่งมากมาย เช่น การโต้ตอบ การเคลื่อนที่ การส่งเสียง เพียงเรานำบล็อกมาวางต่อกันเป็นลำดับขั้นตอน ตัวละครก็จะทำงานตามที่เราสั่งนะครับ โป้งบอกว่า ว้าว งั้นเราเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยดีไหมครับ พ่อบอกว่า ได้เลย ทำตามนี้นะ เริ่มจากการใช้เหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์คืออะไรครับ พ่อคลิกที่กลุ่มบล็อก Events นะครับ เหตุการณ์ แล้วอะไรครับ ลากบล็อกนะครับ when green นะครับ flag clicked นะครับ เหตุการณ์เมื่อคลิกธงเขียวมาวางบนที่สคริปต์นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือไปที่ปุ่มคำสั่ง event นะครับ event ลากมาตรงนี้นะครับ ลากเมาส์วาง เห็นไหมครับ ที่ครูทำเป็นตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ปึ๊บ นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ เขาบอกว่าคำสั่งนักเรียนเปิดที่หน้ายี่สิบห้าครับหน้ายี่สิบห้าดูตามครูนะครับครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะ ครูขยายนิดนึงนะครับพ่อคลิกที่กลุ่มบล็อกนะครับ looks นะครับ แล้วลาก block say hello for two seconds นะครับ แล้วพอจากนั้นก็ให้กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเป็นเวลาสองวินาที นะครับไปวางต่อจากบล็อกเดิมบนพื้นที่สคริปต์นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับเขาจะให้แมวตัวนี้ นะครับกล่าวคำว่าสวัสดีเป็นเวลาสองวินาที นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะลองทำดูนะครับตามนี้นะครับ อ่าครูก็จะมาที่ event นะครับ event นะ แล้วก็ไปที่อะไรครับคำสั่ง look นะครับก็ให้ say hello นะครับเป็นเวลาสองวิ นะเห็นไหมครับ ครูก็จะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ สวัสดีครับอ่าครูก็จะพิมพ์เป็นสวัสดีครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเขาให้ทำอะไรต่อครับ พ่อคลิกที่ปุ่มธงเขียวเพื่อสาธิตการทำงานของโปรแกรม เมื่อเราเขียนบล็อกคำสั่งเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปคลิกที่ปุ่มธงเขียวคือตรงนี้นะครับ ดูสิครับว่าแมวมันจะบอกว่ายังไงนะครับก็คือตรงนี้นะครับครูจะลองกดดูนะครับตรงนี้ครูเขียนสคริปต์เสร็จแล้วครูก็กดตรงนี้ปั๊บ เห็นไหมครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับเป็นเวลาสองวิอ่าเอาใหม่ครับ สวัสดีครับเป็นเวลาสองวินะครับปึ๊บเห็นไหมครับกดใหม่ครับสวัสดีครับแอบเห็นไหมครับ โปรแกรมครูก็ทำงานแล้วนะครับ ต่อไปครับในหน้าที่ยี่สิบหกครับหน้าที่ยี่สิบหก นักเรียนมองเห็นนะครับดูในหนังสือตัวเองด้วยนะครับ โป้งลากบล็อกนะครับ say hello for two second นะครับมาวางต่อจากบล็อกของพ่อ และคลิกที่คำว่า hello เพื่อเปลี่ยนข้อความเป็นอะไรครับ I am a cat นะครับ ก้อยลากบล็อก say hello for two second นะครับมาวางต่อจากบล็อกของโป้งแล้วเปลี่ยนข้อความเป็นอะไรครับ I like fish นะครับ ส่วนพ่อบอกว่า พ่อแนะนำนะครับว่าเราสามารถสั่งให้แมวส่งเสียงร้องได้ด้วยโดยคลิกที่ปุ่มบล็อกนะครับกลุ่มบล็อก sound เสียงแล้วลากนะครับบล็อก play sound เหมียวร้องเหมียวมาวางต่อด้านล่าง นะครับ โดยคลิกปุ่มธงเขียวพบว่าแมวทำตามคำสั่งได้ตามที่ต้องการเห็นไหมครับก็จะมีบล็อกคำสั่งเพิ่มขึ้นมานะครับในบล็อกคำสั่งปุ่ม สีส้มนะครับสีม่วงนะครับสีชมพูเราก็ใส่ตามนี้นะครับ เห็นไหมครับเมื่อเปิดภาคเรียนปกติลูกๆทุกคนก็จะได้ทำตามนี้นะครับ มาดูครับ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด ทุกคนรู้สึกสึกขออภัยลูกทุกคนรู้สึกสนุกที่ได้เห็นผลลัพธ์ของโปรแกรม พวกบอกว่าว้าวแมวพูดเก่งจังเลยร้องเหมียวเสียงดังฟังชัดอีกด้วยครับ ก้อยบอกว่าน้องแมวพูดคนเดียวจะเหงาไหมคะ เราหาเพื่อนให้แมวได้นะลูกลูกลองคลิกปุ่มอะไรครับ Choice Sprite from นะครับ Library นะครับเลือกตัวละครจากคลังนะครับดูซิปุ่มนี้อยู่ข้างๆคำว่า New Sprite เพิ่มตัวละครใหม่นะครับจากนั้นก็เลือกหมวดหมู่ Animal นะครับสัตว์จะเห็นตัวละครที่เป็นเพื่อนกับแมวหลายตัวเลยนะครับอ่า ทีนี้มาดูชวนคิดครับชวนคิดถ้านักเรียนจะเขียนโปรแกรมเพื่อทักทายและบอกชื่อตัวเองจะใช้คำสั่งอะไรบ้างเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เห็นว่านะครับตรงคำว่า new sprite นะครับก็คือรูปตรงนี้ นะครับจะมีรูปไอคอนตัวของตัวละครขึ้นมานะครับปุ่มนี้เรียกว่า choice sprite from library นะครับ ก็จะเป็นคลังตัวละครนะครับที่เราจะเลือกหมวดหมู่ขึ้นมา ถ้าตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับเป็น animal นะครับดูในโปรแกรมมีไหมครับ new sprite นะครับตรงนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมครับ พอคลิกขึ้นมาถ้าครูเลือกคำว่า animal นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะมีสัตว์นะครับขึ้นมาให้เราเลือกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็น่าตื่นเต้นนะครับหลังจากที่นักเรียน เปิดภาคเรียนปกติแล้วนักเรียนก็จะได้หัดใช้โปรแกรมนี้นะครับฝึกปฏิบัติจริงนะครับ ไปหน้าที่ยี่สิบแปดครับหน้าที่ยี่สิบแปด นักเรียนจะเห็นว่าก้อยเลือกภาพสุนัขชื่อ dog one นะครับหรือ dog หนึ่งแล้วคลิกปุ่มโอเค ก้อยมองลงไปที่บริเวณเลือกตัวละครพบว่าขณะนี้มีตัวละครปรากฏอยู่สองตัวคือแมวและสุนัขโดยสุนัขเป็นตัวละครที่เลือกอยู่นะครับ โป้งและก้อยช่วยกันเขียนสคริปต์ให้สุนัขเพื่อให้สุนัขพูดแนะนำตัวได้นะครับเห็นไหมครับ บริเวณนะครับสำหรับเลือกตัวละครก็อยู่ตรงนี้สไปค์ก็จะมีตัวละครสองตัวคือสไปค์คือแมวตัวนี้แล้วก็เลือก dog นะครับสคริปต์ของสุนัขนะครับอันนี้ของสุนัขถ้าเรามาคลิกที่สุนัขนะครับ สคริปต์ที่เราเขียนมันก็จะกลายเป็นของสุนัขแต่ถ้าเราคลิกที่รูปสไปค์แมว นะครับสคริปต์ก็จะเป็นของแมวนะครับ ตัวนี้สุนัขเขาว่ายังไงครับ Say I am a dog นะครับเขาจะพูดว่าแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อ dog เขาเป็น dog นะครับ อ่าเป็นเวลาสองวินาทีแล้วก็จะมีเสียงนะครับใส่เสียงเพิ่มเข้าไปคือ play sound dog one นะครับ dog หนึ่งก็คือเป็นเสียง เสียงของสุนัขนะครับเสียงที่หนึ่งนะครับ โป้งต้องการแก้ไขสคริปต์ของแมวเพื่อให้แมวทักทายสุนัขจึงคลิกที่ภาพแมวในบริเวณนะครับสำหรับเลือกตัวละคร แล้วแก้ไขคำว่า hello ให้เป็น hello dog นะครับ ก้อยเสนอความเห็นว่าแมวจะร้องเหมียวตั้งแต่ต้น จึงใช้ลากบล็อกคำสั่ง play sound เหมียวมาไว้ด้านบนถัดจากบล็อกนะครับ when green นะครับ flash cricket นะครับดูหน้าที่ ยี่สิบเก้า ครับนักเรียน หน้าที่ ยี่สิบเก้า นะครับ บริเวณสำหรับเลือกตัวละครนะครับ เราจะสั่งให้ตัวละครตัวไหนพูดนะครับ หรือทำงานตามคำสั่งเรา เราจะต้องเอาเมาส์ไปคลิกที่รูป sprite ตัวละครก่อนนะครับ ถ้าเราไม่คลิก เราจะไม่รู้เลยว่าตัวละครตัวไหนจะทำงานสมมติว่าตรงเป็นเราคลิกที่รูป sprite สี cat ตัวนี้นะครับ เป็นกรอบสีน้ำเงิน แสดงว่าเราจะสั่งให้ตัวละครตัวนี้ทำงาน เราก็จะมาเพิ่มนะครับสคริปต์ตรงนี้นะครับ ดูสิครับว่าตัวนี้เขาเขามีสคริปต์อะไรนะครับ When cricket play sound เหมียวนะครับ แมวตัวนี้จะร้องเหมียวนะครับ แล้วก็จะบอกว่า say hello dog นะครับ แมวตัวนี้กำลังพูดกับหมาตัวนี้นะครับ หรือสุนัขตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะบอกตัวเองว่า I am a cat นะครับเขาเป็นแมวนะนะครับ เป็นเวลา สอง วิ แล้วเขาบอกว่าเออ I นะครับ I like อะไรครับ fish ฉันชอบอ่าฉันชอบปลานะครับ เป็นเวลา สอง วิเห็นไหมครับอ่าต่อไปครับ หน้าที่ สามสิบ ครับนักเรียน นักเรียนเปิดหน้าที่ สามสิบ นะครับ โป้งและก้อยนะครับเซฟไฟล์ชื่อนะครับ cat and dog นะครับส่วนโปรแกรมนี้นะครับจะเป็นนามสกุลของชื่อไฟล์จะเป็น เอส บี ทู นะครับ แล้วคลิกที่ปุ่มสีเขียวนะครับ เพื่อดูผลลัพธ์ของโปรแกรมเห็นไหมครับ เขาประสบความสำเร็จในการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ โดยใช้โปรแกรม Scratch นะครับ โดยสร้างตัวละคร สอง ตัวคุยโต้ตอบกันได้นะครับคำสำคัญครับวันนี้นะครับ นักเรียนได้รู้คำศัพท์ไปแล้วว่ามีอะไรบ้างก็คือตัวแรก Scratch นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมนะครับบล็อกคำสั่ง สคริปต์โปรเจกต์นะครับ ทีนี้นะครับส่วนตัวนี้ครูก็จะให้นักเรียนได้ทำช่วงหน้าที่ สามสิบเอ็ด ครับ ในช่วงที่เรียนเปิดภาคเรียนปกตินะครับ นักเรียนก็จะได้ทำตามนี้นะครับ ส่วนแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ นักเรียนก็จะได้ทำช่วงเปิดเรียนภาคปกติไม่ต้องซีเรียสนะครับนะครับ มาดูตัวนี้ครับสิ่งที่ฉันได้รู้นะครับ โปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมสำหรับเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ การเขียนสคริปต์ในโปรแกรม Scratch เป็นการนำบล็อกคำสั่งมาวางต่อกันเพื่อนะครับให้โปรแกรมทำงานตามต้องการ ตัวอย่างบล็อกนะครับในโปรแกรม Scratch เช่นบล็อก Say ใช้นะครับสำหรับการแสดงกล่องคำพูดนะครับ ส่วนการคลิกปุ่มธงเขียวเป็นการดูผลการทำงานของโปรแกรมนะครับอ่าต่อไปนะครับงานของนักเรียนนะครับ งานของนักเรียนครูขอย้อนกลับก่อนนะครับ งานของนักเรียนสักครู่นะครับ อ่าหน้านี้ครับ หน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหน้าที่ยี่สิบเอ็ดคืองานของนักเรียน นักเรียนจะต้องนะครับเขียนข้อมูลหน้านี้นะครับตั้งแต่คำว่าเกร็ดน่ารู้ ผู้สร้างสแคตนะครับจนถึงบรรทัดสุดท้าย นะครับจนถึงบรรทัดนี้เขียนลงในสมุดนะครับ นักเรียนจะต้องทำนะครับเพราะเป็นคะแนนในสมุดนะครับ แล้วก็งานที่สองครับก็คือ หน้าที่ สักครู่นะลูกนะ อ่าหน้านี้ครับหน้าที่สามสิบสามนะครับ หน้าที่สามสิบสามนะครับหน้านี้ สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้นะครับนักเรียนก็เขียนตั้งแต่บรรทัดนี้ หน้าถัดมานะครับ ไม่กี่ข้อไม่เยอะนะครับตัวนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับไม่ต้องเขียนก็ได้ เขียนแค่เป็นตัวหนังสือแค่นี้เองนะครับ งานมีเท่านี้นะครับก็ให้นักเรียนได้ทำงานนะครับของที่ครูได้สั่งไปสองอย่างนะครับนักเรียนจะต้องส่งในวันเปิดภาคเรียนปกตินะครับต้องทำให้สะอาดสวยงามนะครับวันนี้ครูก็ขอจบ นะครับการเรียนการสอนนะครับในบทที่สองเพียงเท่านี้สวัสดีครับ